สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์พุทธาน้อย มาจากโรงเรียนวัดใหม่อมตรส สำนักงานเขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆไปประดิษฐ์กังหันลมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรามารู้จักกับอุปกรณ์ที่จะใช้ทำกังหันกันค่ะ ไม้แขวนเชือก ไม้บรรทัด คัตเตอร์ คีมตัดลวด ปากกาเมจิก เหล็กแหลม สกอตเทป แล้วก็ค้อน กรรไกร แล้วก็กระป๋องค่ะ เราจะ mark ทั้งหมดสองจุดนะคะ จุดข้างบนกับจุดข้างล่างค่ะ จะตัดหัวกระป๋องออกนะคะ โดยใช้คัตเตอร์ค่ะ พอเสร็จออกมาเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะตัดจุดที่เรา mark ไว้นะคะ ทั่วๆกระป๋องเลย ต่อไปเราจะมากางส่วนที่เราตัดไว้นะคะ ออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะทำแบบนี้สองกระป๋องนะคะ เพื่อเราจะเอามาประกอบกันให้มันเป็นกังหันลมค่ะ กระป๋องที่หนึ่งเราจะพับลงอย่างนี้นะคะ เรามาพับไปพร้อมกันเลยค่ะ กระป๋องที่สองเราจะพับเข้านะคะ เรามาพับพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะใช้เหล็กแหลมนะคะ เจาะลงไปที่ท้ายนะคะ เพื่อเราจะเอาไม้กังหันลมค่ะ มาเสียบ แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอานี้เข้าไปแล้วก็สอดไปแล้วก็บีบให้มันแน่นนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปแล้วก็จะมาทำก้านกังหันกันนะคะ เราจะมีไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ครีมตัดลวดค่ะ แล้วเราก็จะตัดลงไปแบบนี้ ออกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดัดก้านกังหันลมกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ก้านกังหันลมค่ะ ปิดเลย นี่ นี่ได้แล้วค่ะ มาทดสอบกังหันของเรากันค่ะ เพื่อนๆเราทำสำเร็จแล้วค่ะ